ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มดดำ คชาภาเหลืออด เกรียนมั่วข่าวม้าอรนภา เหมี่ยวปวันรัตน์ ยัน สองพิธีกรตัดสินใจพักงานเอง ไม่ใช่โดนสั่งปลด กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ไปแล้ว สำหรับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของเหล่าบรรดาดารานักแสดงและพิธีกร ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายในขณะนี้ โดยก่อนหน้านี้ก็เป็นม้าอรนภา ก็โดนกระแสชาวเน็ตไม่ปลื้ม หลังคอมเมนต์เรื่องกลุ่มนักศึกษาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย จนกระแสโด่งดังสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวเน็ต กับพฤติกรรมของม้าอรนภาในครั้งนี้ และเมื่อไม่นานมานี้ พิธีกรคู่ในรายการข่าวใส่ไข่อย่างหนุ่มกรรชัย ก็ได้เผยว่าม้าไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรในรายการนี้อีกต่อไป ล่าสุดมดดำ คชาภา พิธีกรฝีปากกล้า ได้เล่าข่าวของม้าอรนภาที่ยังเป็นกระแสสุดแรงในขณะนี้ ให้ฟังว่า หลายคนว่าฉันเข้าข้าง ฉันไม่ได้เข้าข้างหรอก ใครจะเอาตัวเองไปเสี่ยง แต่ฉันจะเล่าความจริงให้ฟัง หลังจากที่โพลีพลัสได้ทำหนังสือแจ้งไปว่าพี่ม้าเป็นคนขอยุติบทบาทในการเป็นพิธีกร ดำเนินรายการสามแซ่บ ซึ่งเรื่องราวมันก็เป็นยังไงก็รู้กันอยู่ นอกจากนี้มดดำยังเล่าอีกว่า คือพี่ม้าได้คุยกับทีมงานคนหนึ่ง พี่ม้าก็บอกว่าตนเองไม่สบายใจ เพราะกระแสมันแรง ตนเลยเป็นขอหยุดเอง คือตอนแรกแพลนมันไว้ว่า สักพักพี่ม้าคงจะออกมาขอโทษสังคม ให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วค่อยมาดูกระแสสังคมอีกทีหนึ่ง แต่ปรากฏว่าช่วงนี้พี่ม้าบอกว่าตนไม่สบายใจ เพราะกระแสมันเข้ามาเรื่อยๆ ตนจึงขอหยุดการดำเนินรายการไปเลย ส่วนพี่เหมี่ยว คุณไม่ต้องไปอะไรนะ พี่เหมี่ยวเขายังไม่สบายใจ เขาบอกว่ากระแสแรง เขาเลยหยุดชั่วคราว พี่เหมี่ยวยังไม่มีการปลดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ฉะนั้นสำหรับตัวพี่เหมี่ยวเอง ยังได้บอกว่าเมื่อกระแสมันแรงมาก พี่เหมี่ยวจึงขอหยุดก่อนเหมือนกัน เพื่อความสบายใจของตนเอง อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด จริงๆยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น